One boy.
โย สวัสดีพี่น้องรวมโลกทุกท่านด้วยนะครับ ผมดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Oneboy TV อ่ะอ่ะอ่ะวันนี้มาแปลกอยู่ในหน้า Play Store นะผม <laughs> ตอนนี้นะผมเราจะมาแบบเขาเรียกว่าทำแบบว่าคอนเทนต์ใหม่นะครับผมคือการสุ่มเกมใน Play Store เล่นนะครับผมว่ายังไงฟังดูแล้วดูดีไหมอ่าวันนี้เราจะมาสุ่มเกมใน Play Store เล่นนะผมอ่ะเราสุ่มได้เกมเลยเราก็จะโหลดเกมนั้นมาเล่นดูนะครับดูซิว่ามันจะ work หรือเปล่านะ โอเคครับผมเราเข้ามาในหน้า Play Store แล้วเราเลือกที่อันดับสูงสุดเลยดีกว่านะโอ้ไหนดูซิมีเกมอะไรบ้างอืมเยอะอยู่นะฮะ เอาละเราจะทำการสุ่มเกมนั่นก็คือเราจะแบบเลื่อนไปอย่างนี้ไปเออเราจะเลื่อนอย่างนี้ท่านผู้ชมจะงงใช่ไหมเลื่อนไปอย่างนี้แล้วเราก็แบบ จิ้มจิ้มหลับตาจิ้ม <laughs> โอเคครับผมหลับตาจิ้มแต่แต่เกมนี้น่าเล่นว่ะเอออยากลองเล่นเกมนี้ด้วยแล้วเราลองสุ่มดีกว่านะผมอ่ะโอเคครับไปสุ่มเกมเล่นปั๊บปั๊บเลื่อนเลื่อนขึ้นเลื่อนลงเลยเออจิ้ม เฮ้ย ได้เกม <laughs> ทุกได้เกมอะไรวะเนี่ย <laughs> โอเคครับเราได้เกมนี้นะผมมาเราเรามาลองเล่นกันดูนะผมไปกดติดตั้งไปเลยเดี๋ยวเรามาติดตั้งเสร็จนะผมเดี๋ยวเราเข้าไปในตัวเกมกันเลยครับไปตัดภาพชับ เอานะผมเราเข้ามาในตัวเกมที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมอ่ากับว่าผู้หญิงคนนี้นะผมเป็นแฟนของผู้ชายคนนี้แต่ผู้ชายคนนี้แบบว่าพากิ๊กเข้ามานะครับผมอ่าแล้วก็มีแบบว่านักสืบนะโอ้โหนักสืบลุงหนวดเข้มคนนี้นะครับผมอ่ะเขาจะมาสืบว่าผู้ชายคนนี้เขานอกใจหรือเปล่านะแล้วตรงนี้ช้อยมีให้เราเลือกอยู่สองอย่างระหว่างเครื่องดูดฝุ่นกับแว่นตาถ้าเป็นแบบว่าแม่บ้านธรรมดาก็อาจจะเลือกเครื่องดูดฝุ่นนะผมนะแต่เราจะเลือกเป็นแบบแว่นตาเพื่อแบบว่าใช้มาสแกนไงเออสแกนผู้หญิงไงว่าอยู่ในห้องนี้จริงหรือเปล่า ฮึบสแกนโอ๊ย <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่แล้วอ๋อ sorry sorry game over นี่เริ่มมาด่านแรกก็ game over เลยเหรอเอาละเราต้องเลือกเครื่องดูดฝุ่นนะ <laughs> ดูดดูดเสื้อผ้าโอ้แล้วก็วิ่งอะไรกันเนี่ย <laughs> นี่ฮะผมมาเมื่อกี้เราผ่านมาได้แล้วนะต้องแบบ <laughs> ต้องเลือกอะไรที่มันแบบว่าบ้านๆสินะเลือกแบบว่าเป็นแบบเทคโนโลยีล้ำๆนี่ไม่ได้เลยนะผมว่าโอเคฮะผมเราไปเลเวลต่อไปกันเลยดีกว่า หลังจากที่ผู้ชายคนนี้วิ่งไปแล้วผู้หญิงคนนี้กำลังโมโหอย่างหนักเอ้ยนักสืบตามไปแล้วเบ๊กโอ้โห Marry me baby ขอแต่งงานเลยงั้นเหรอ ห้องนี้เป็นห้องมืดนะผมมันมีหน้าต่างกับสวิตช์ให้เปิดไฟหรือเปล่าเราจะเปิดไฟจากหน้าต่างหรือว่าจะเปิดไฟจากสวิตช์ดี ผมว่ามันบ้านๆนะแล้วน่าจะเป็นหน้าต่างปะเออเพราะว่าหน้าต่างมันบ้านๆนะเปิดปุ๊บ ฮึม หน้าต่างนี่มีหัวใจไปโอ้ยเอาเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ผู้หญิงนี่รู้ได้เป็นใคร <laughs> อะไรวะเนี่ยโอ้เมื่อกี้เรานึกว่าเราจะแบบเลือกสวิตช์ไฟนี่ถ้าสวิตช์ไฟนี่มีพีคแน่นอนนะผม ดีนะเราได้อยู่นะผมไปเราไปเลเวลต่อไปกันเลยดีกว่าเอาละวิ่งไปแล้วตามมันไปแล้วอุ้ย ตามมาเร็วคุณนายตามมาเร็ว นี่คืออะไรมีมีดวงตาอยู่ใต้โต๊ะด้วยนะผม <laughs> มีดวงตาปิ๊บปิ๊บอยู่ใต้โต๊ะนี่ฉันมาทำอะไรตรงนี้เนี่ยมันจะมีแบบว่าโทรโข่งนะผมเครื่องกระจายเสียงแล้วก็มีไฟฉายเออถ้าเป็นสถานการณ์แบบนี้ก็คงแบบว่าเอาไฟฉายนะมาส่องใต้เตียงนะฮะอืมใช่ไหมคุณนักสืบโอ้โหฉันก็คิดอย่างนั้นแหละฉันว่าเอาไฟฉายดีกว่าเนาะไฟฉายมาส่องใต้เตียงเฮ้ยนั่น <laughs> นั่นแมวนี่หว่า game over อะไรกันเนี่ยเอาละเมื่อกี้เราเลือกไฟฉายเราแบบว่าผิดพลาดทางเทคนิคโอ้ยโอเคต่อไปเราต้องมาเลือกแบบว่า นี่ประกาศประกาศมีใครอยู่ใต้เตียงไหมอ่ะนั่นไงไปไปแล้วนี่พบเสื้อในกับกางเกงในใครก็ไม่รู้เฮ้ยมีหนูแล้วก็มีเปิดผ้าม่านผมว่าต้องเป็นหนูแน่เลยว่ะให้หนูแบบว่าปล่อยหนูออกมาแล้วก็แบบผู้หญิงข้างอยู่ในหลังผ้าม่านนั้นก็จะแบบกระโดดออกมาแต่ถ้าแบบเปิดผ้าม่านออกมาแล้วมันแบบว่ามีแต่รองเท้าล่ะ
Nope.
เอออาจจะเป็นไปได้นะผมอาจจะมีแค่รองเท้าแต่ตัวผู้หญิงอาจจะไม่อยู่นะเออเราแบบเปิดผ้าม่านดีกว่าเอาให้มันกระจ่างไปเลยนั่นไงมาแล้วคนไม่มีมีแต่รองเท้า เห็นไหมผมบอกแล้วนี่ มานะฮะเมื่อกี้เราเลือกเปิดผ้าม่านมันผิดนะผมต่อไปเราจะเลือกหนูกันนะผมนะเห็นไหมบอกแล้วว่าเปิดมามันจะไม่มีใครเพเกมอย่างนี้ต้มผมไม่ได้หรอกเอ้ย ว้ายมีคนอยู่ตู้เสื้อผ้าเจอแล้วเจอแล้วนั่นไงคุณน้อยเจอแล้วเฮ้ยการไขคดีของฉันฉันสมบูรณ์เยี่ยมมากคุณนักสืบเอาเงินไปเลย โอ้จะเสียใจ สามีของฉันนอกใจอีกแล้วกับนางเงือก <laughs> อะไรวะ เดี๋ยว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  นางเงือกโอ้ปลาโลมาก็ in love เอาละเราต้องแบบว่าเราต้องโทรไปรายงานคุณผู้หญิงสินะเออละไม่เอาถ่ายรูปไปดีกว่าแชะฮะโดนจับได้ซะแล้วจะไปไหนคุณนางเงือกคนนั้นมาหนูนี่ เอ้ยเอ๊ะเขาอยู่ไหนกันนะผู้หญิงคนนั้นน่ะแล้วจะแบบเฮ้ยมันมีปลากับลูกบอลนะผมผมว่าปลาโลมามันชอบลูกบอลว่ะเออเราอาจจะโยนลูกบอลไปแล้วปลาโลมาก็จะเล่นลูกบอลไงอ่าแล้วก็ผู้หญิงคนนั้นก็จะแบบโผล่มาจากหลังปลาโลมา จัดไป นี่ไงเพื่อนเอ้ยเอาไม่ชอบหรอกเลย <laughs> นี่เห็นแก่กินนี่หว่าวันนั้นเรากลับมากับตรงนี้อีกแล้ว <laughs> เมื่อกี้เราเลือกลูกบอลนะผมแต่มันต้องเป็นแบบว่าเออต้องให้อาหารเอาไปอาหารปลาไอ้หนูเอาไปซะนั่นไงเจอแล้วจะไปไหนน่ะรีบรีบรีบขึ้นลิฟต์ไปเลย จะไปไหนจะเจอเธอแล้ว มีอะไรให้เลือกเนี่ยคือเราจะข้ามไปฝั่งนู้นใช่ไหมมีลูกบอลกับปลาหมึกนะครับผมผมว่ามันต้องเป็นพีคๆแน่เลยว่ะผมเอาปลาหมึกดีกว่าอะ ปลาหมึกช่วยด้วยนี่ไงอะเอา อะไรกันนี่ <laughs> คืออะไร คือเมื่อกี้เราเลือกปลาหมึกแล้วมันพลาดไปเว้ยเอาเป็นเราเลือกฟุตบอลก็ได้อ๋อนึกว่าแบบจะมีอะไรแบบพีคๆสักหน่อยไม่มีเลยนะผมเออนี่ฮะไม่ได้กินหรอกน้องมา ไปไหนนางเงือกอุ้ยครบแล้วอ้อได้เสื้อมาใหม่นี่ผมต้องตื่นเต้นกับเกมนี้ด้วยไหมเนี่ย เอาไปเล่นแก้เครียดได้อยู่นะผมแบบเกมนี้เนี่ยใครที่แบบว่าเออเล่นเครียดๆอยู่ไงมาเล่นเกมนี้กันไงเออแม่วิ่งตามแล้วนางเงือกของฉันเอ้ยเอาเอาเอาเพนกวินดักอะ ปืนมงกุฎผมเอามงกุฎดีกว่าใส่นี่คือฉันคือราชาเพนกวิน นะให้เกียรติฉันด้วยราชาเพนกวินเอ๋ย ฉันคือราชาองค์ใหม่ ผมว่ามันต้องเห็นแก่กินแน่เลยวะเพราะไอ้ปลาโลมาเมื่อกี้มันก็เห็นแก่กิน ฉันคือเพนกวินจักรพรรดิแกเอาอาหารไปแล้วก็ใส่หัวไปอ้าวไม่ได้ผลกันเหรออะไรกันเนี่ยเราต้องเลือกแมวน้ำสินะไปใส่หมวกแมวน้ำนี่ฉันคือแมวน้ำกลัวใช่ไหมล่ะจ๊ะเฮ้ยเดี๋ยวก็เขมือบซะหรอกนี่ เงี้ยวิ่งตามไปแล้ว มีคนหลบอยู่หลังต้นไม้สินะ <laughs> แน่นอนอยู่แล้วมันต้องเครื่องดูดฝุ่นยังไงล่ะนี่อุ้ย ผู้ชาย ผู้ชาย โอ้ยเจอผู้ชายที่บอกว่าคุณเป็นเกย์กันเหรอมันคงไม่ใช่อย่างนั้นหรอกนะเอาปลาไปนี่แน่ ปลาเห็นไหมปลาน่ะ อ้าว <laughs> มันเครื่องดูดฝุ่นอีกแล้ว <laughs> ไม่ได้ครับผมเราต้องเอาเครื่องดูดฝุ่นมันดูดออกว่ามันใช่จริงๆหรือเปล่าเนี่ยเราไปสูดดูสิมันไม่ใช่งางเงือกแต่มันเป็นผู้ชายโอ้โหอย่างแล้วอย่างนี้เราต้องแบบโทรไปบอกคุณนายโอ้โหคุณนายครับ เจอสามีของท่านอยู่กับผู้ชายอีกคนนะครับผมจัดการเลยครับคุณนาย <laughs> ที่รักฉันขอโทษจะไม่ได้ตั้งใจแหวนกับรูปภาพเหรอ มาเอารูปภาพแล้วกันเพราะว่าถ้าเป็นแหวนนี่มันคงขอแต่งงานกันแน่ๆเลยเอาเอ้ยแต่แหวนอยู่กับผู้ชายคนนี้เนี่ยเอาแหวนดีกว่า แหวนแหวนนั่นใช่ไหมนั่นฉันเห็นแหวนนั่นคุณคุณทรยศฉันเออเอ้าสลายหายไปกับลูกโป่งอะไรวะเนี่ยเล่นเกมนี้แล้วงงว่ะ <laughs> ผมงงไว้มาอยู่ในสถานการณ์ต่อไปเรายังงงไม่หายเลยนะผมไป next level ไปเลย เจออีกแล้วสามีคนราจูจีกันเฮ้ยมาสิพ่อหนุ่มเฮ้ยจัดไปทุกคน แฟนโมโหใหญ่เลยฮะจ้างคุณนักสืบคนนี้มาตามหาผัวฉันนอกใจค่ะตามให้ทีค่ะ อืมไม่มีคีย์การ์ดนี่นะเอาไงดีเนี่ยขอถอแล้วกันเทพเจ้าสายฟ้านี่แน่ไอ้เอารปภกูทำอะไรกับประตูนะครับ <laughs> เฮ้ยเราจะเปิดประตูงี้ยังไงดีนะเมื่อกี้เราเลือกค้อนทอเทพเจ้าสายฟ้าไปแล้วไม่ได้นะครับผมเราก็ เลือกนี่เลย นี่ช็อตซะทำให้เครื่องรวนแล้วก็ประตูก็เปิดเองอัตโนมัติ นั่นไงเจอแล้วถ่ายรูปแช่แช่เอ้ยเอ้าวางตะปู อะไรกันเนี่ย คิดว่าฉันจะโง่กันเหรอ <laughs> ของแค่นี้ฉันต้องเล่นม้าไม้ไผ่รอดมาได้เป็นไงล่ะโอ้โห ขึ้นลิฟต์กันเหรอเอ้ยแต่ว่าลิฟต์มันพังอยู่ทำไงดี ซ่อมหรือว่าจะเอาเทปมาติดเอาเทปมาติดสิครับผมระดับนี้แล้วนักสืบมืออาชีพ เรียบร้อยเป็นไงใช้ได้แค่เทปอันเดียวก็ใช้ได้ นะ <laughs> เราเก่งนะครับผมว่าเมื่อกี้ผ่านมาแบบฉลุยเลยเอาละเรายังตามไม่ได้ ผู้หญิงคนนี้เขากำลังทำอะไรเอ้ย แวมไพร์กันเหรอไม่นะเอากระเทียมไปแวมไพร์บ้านี่ เอ้าทำไมอ่ะจะปกป้องผู้หญิงคนนี้อีกเหรออย่าบอกว่าโดนกัดไปแล้วตั้งสติหน่อยเอาน้ำสาดไปนี่คุณต้องมีสตินะเพื่อนโอ้ยไม่จะโดนกัดแล้วช่วยด้วย ช่วยกันเหรอโอเคจัดไปเอาระเบิดไปกินนี่เอาไม่ได้เหรอ เออไปกินแล้วตายสองเลยเหรอเรากลับมาอีกครั้งแล้วนะครับผมสำหรับครั้งนี้มากระเทียมไป อืมโดนกระเทียมเหม็นหื่นแล้วก็สาดน้ำเพื่อให้ตั้งสติขึ้นมา มีสติหน่อยครับคุณชาย มีสติหน่อย ฮะผมโดนผู้หญิงหลอกลวงช่วยผมด้วยผมจะกลับไปหาเมียผม โอเคฮะงั้นอมเนื้อไป นี่กัดเข้าเนื้อเป็นไงอ้วกอ้วกไอ้คางคาบินไปแล้ว อ๋อ รู้สึกว่าคดีของผมในครั้งนี้จะจบแล้วนะครับผมอืมมันจะสงสัยอะไรอีกแล้ว แวมไพร์เราจะเอาอะไรดีเอานี่ไปเคาะแล้วกันนะ เราตามหาเจ้าแวมไพร์นี่ให้เสร็จอยู่ข้างในนี้ไหมอยู่มึนมึนวิ่งตามไปแล้ว จะเจ้าจะไปไหนเจ้าแวมไพร์อีแปลงร่างไปแล้วเหรอเฮ้ยอย่าบอกนะว่าจะโยนมาเลื่อยกับโล่เหรอ ผมว่าเอาที่มันเป็นไปได้ดีกว่าเอาเลื่อยให้มันเป็นไปได้โล่ไม่น่าจะมีตัดเลยนี่แน่เป็นไง โอ้โหทำอะไรแค่นี้ทำอะไรพี่ไม่ได้หรอกน้องพี่น่ะผ่านอะไรมาเยอะเอาไอ้ไอ้นี่มันมาได้ไงวะเนี่ยช่วยด้วยมีสองอันให้เลือกระหว่างโทรหาภรรยาของเขาแล้วก็ปืนเลเซอร์ ผมว่าเอาอันที่ว่ามันง่ายที่สุดดีกว่าคือโทรหาเมียของผู้ชายคนนี้ อืมอะไรเล่าจะสู้อาวุธเมียนี่แน่ไม้กางเขนแทงตูดเป็นไงล่ะตายไปแล้วโอ้ยเมียเราดีที่สุดในโลก เอาถ้าเป็นไงกันบ้างครับผมสำหรับเกมเกมนี้นะผมว่า <laughs> ผมว่ามันก็น่าเล่นอยู่นะเออมันเล่นเพลินๆได้อะมันสนุกอยู่นะท่านผู้ชมอย่าลืมโหลดมาเล่นกันนะครับผมแต่ก่อนที่จะเล่นก็อย่าลืมปิดเน็ตด้วยนะครับผมเพราะว่าถ้าไม่ปิดเน็ตนี่รับรองว่าโฆษณานี่บานเลยฮะต้องทำใจถ้าผมเกมฟรีต้องมีโฆษณาเป็นธรรมดานะครับผมอย่าลืมปิดเน็ตเล่นนะครับผมนะถ้าใครชอบใจคลิปนี้หรือว่าชอบใจแบบว่าเป็นคอนเทนต์ใหม่นะทำการแบบว่าสุ่มเกมใน Play Store มาเล่นกันนะครับผมถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่อง Oneboy TV ด้วยนะครับหรือว่าถ้าใครมีเกมอะไรดีๆแนะนำให้ผมจะเล่นก็แนะนำมาได้นะครับผมในใต้คอมเมนต์นี้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ผมวันบอยก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้าสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายจ้า